พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ชาติความเกิดเป็นทุกข์ เมื่อยังเกิดอยู่ในโลก จะเป็นมนุษย์โลก เทวโลก พรหมโลก โลกใดก็ตาม ขึ้นชื่อว่าชาติความเกิด เมื่อเกิดขึ้นมาเรื่องทุกข์มันก็มี ทุกตัวสัตว์ทุกตัวคนมันมาจากความเกิด ความเกิดมาจากไหน ความเกิดนั้น ต้นตอสำคัญเรียกว่ามาจากอวิชชาความไม่รู้ คือจิตใจคนเรานี่แหละมันไม่รู้ ไม่รู้ว่าเกิดมาเป็นทุกข์ ความเข้าใจผิดในจิตของสัตว์โลกทั้งหลาย เมื่อเกิดมาแล้วจะได้รับความสุขกายสบายใจ มันเห็นไปอย่างนั้น แท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมันต้องทุกข์ เพราะความไม่รู้ เมื่อความไม่รู้ยังมีอยู่ในใจของสัตว์โลกทั้งหลาย มันก็เป็นทุกข์อย่างนี้แหละ เมื่อเป็นเช่นนี้พระพุทธเจ้าของเราพระองค์จึงสอนว่า ให้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา นับตั้งแต่ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมบารมี เมื่อละบำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนาไม่ท้อแท้อ่อนแอในหัวใจ โดยเฉพาะคือว่า เป็นผู้หมั่นขยัน ในการฝึกจิตฝึกใจของตัวเอง ไม่ให้นิ่งนอนใจ อันความสุขกายสบายใจ อยู่ที่ไหน กายสบายนั้นมันว่าไหม ใครเป็นคนว่า ก็จิตนี่แหละเป็นผู้ว่า จิตหลงมันเป็นผู้หลง เมื่อหลงแล้วมันก็ก่อตั้ง ยึดเอาถือเอา ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมาเป็นตัวตนของตน เมื่อมายึดเอาธาตุดินน้ำไฟลมเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของของเรา ทุกจิตทุกใจก็เกิดขึ้นเพราะความยึดมั่นถือมั่นในอุปทานขันธ์ อุปทานความยึดรูปยึดนามยึดหน้ายึดตายึดชื่อยึดเสียงยึดเรายึดของของเรา มีอยู่ในจิตใจของผู้ใดความทุกข์ก็ย่อมเร่าร้อนอยู่ในนั้น เพราะว่ามีอะไรขึ้นมาสิ่งที่มีสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น มันตกโยในอนิจจังคือความไม่เที่ยง ตกโยในทุกขังคือความเป็นทุกข์ ทนโยเป็นโยอย่างนั้นตลอดไปไม่ได้ ตกโยในอนัตตาธรรม ไม่ใช่ตัวตนของเรา ตัวโกของโกตัวเราของเราตัวข้าของข้า ความคิดความนึกความยึดความถือเหล่านี้ มันเป็นความหลง อวิชชาปัจจยาเป็นปัจจัย ให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนไม่จบไม่สิ้น มาจากตัณหาคือความอยาก กามตัณหา ภวตัณหาวิภวตัณหา เป็นอยู่ในจิตใจของผู้ หลงลืม ไม่ภาวนาละกิเลส จึงได้มาก่อตั้งภพชาติ ในโลกนี้อยู่ตลอดกาล พระพุทธเจ้าท่านให้ดับให้ละ ไม่ให้มันมาหลงยึด หลงถืออยู่ มีอะไรขึ้นมาแล้วจะไม่ให้มันทุกข์ไม่ได้เพราะมันไม่เที่ยง เมื่อสิ่งใดไม่เที่ยงมันก็ต้องเป็นทุกข์เมื่อสิ่งใดเป็นทุกข์มันก็ไม่ใช่ตัวตนของเรา ทำไมจิตนี้จึงมายึดถือว่าเป็นของเราเป็นตัวเรา นี่ท่านว่า ความหลงความไม่รู้ ความหลงความไม่รู้นี้ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าจะมาแก้ให้ได้ พระองค์เป็นแต่ผู้ตรัสชี้แจงแสดงไว้ เป็นหมวดหมู่ เพื่อให้ ผู้ปฏิบัติทั้งหลาย เอามาประพฤติปฏิบัติภาวนา โดยเฉพาะคือว่าเมื่อใดจิตของผู้ภาวนายังไม่สงบยังไม่ตั้งมั่น พระองค์ก็สอนว่า ให้นึกน้อมภาวนา ให้รวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน ไม่ให้คิดออกไปภายนอก ข้อแรกก็คือว่า โดยพระองค์ท่านดำเนิน เมื่อท่าน กำหนดลมหายใจเข้าออกได้ ท่านก็เริ่มต้นจากนี้เลย ลมที่เข้าไปลมออกมา จิตใจดวงไม่รู้ให้มารู้ที่ลมเข้าลมออก ลมออกไปใครเป็นผู้รู้ว่ามันออก ลมเข้ามาใครเป็นผู้รู้ว่ามันเข้ามา ลมเข้ามาก็กำหนดรู้ว่านี่เป็นลมเข้า ลมออกไปก็ให้กำหนดรู้ว่านี่เป็นลมออก สติความระลึกได้ ในจิตใจนี้ให้มั่นคงลงไป เรียกว่าตั้งใจมั่น ตั้งใจจริงๆ ไม่ให้จิตใจท้อแท้อ่อนแอ กลัวเหน็ดกลัวเหนื่อยกลัวเมื่อยกลัวหิว ไม่ต้องว่า ให้พยายามกำหนดอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ในขณะที่รู้ว่าลมเข้าลมออกก็ให้นึกว่า มรณะภัยความตายมันอยู่ที่ลมเข้าออกนี่เอง ถ้าเกิดลมติดขัด เข้าไม่ได้ออกไม่ได้ อะไรจะเกิดขึ้นก็คือความตาย ความตายนั้นเกี่ยวโยงไปถึงธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม อันเป็นขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งตัวเราท่านทั้งหลายที่มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี้เอง ก้อนอสุภกรรมฐานก้อนกรรมฐานนี่แหละ มันจะแตกจะดับอยู่ภายใน100 ปีนี่แหละไม่มีใครจะเลย100 ปีไปได้ ลมเข้าไม่ออกก็ตายลมออกไม่เข้าก็ตาย ยังไม่ถึง100 ปีก็ต้องตายแล้ว เราต้องสืบสวนทวนพยานดู ในวงใกล้ๆอย่างว่าเราเกิดมาชาตินี้นะ ในพ่อนี้แม่นี้ เขามีลูกกี่คน เมื่อเกิดมามีเท่าใดเดี๋ยวนี้มีอยู่ทุกคนหรือ เขายังไม่ตายหรือ ถ้าความจริงแล้วก็จะเห็นว่า เขาตายไปหลายคนแล้วก็มี นั่นแหละก็คือว่ามันตาย ยิ่งกล่าวไปถึงบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้า ส่วนมากก็เรียกว่าตายไป เมื่ออย่างหนึ่งก็อย่างหนึ่งแหละ บางคนก็ยังเหลือแต่พ่อแม่ ยังเหลือแต่พ่อ แม่ตาย ยังเหลือแต่แม่พ่อตาย ถ้าขยับคืนไปหน่อยว่าปู่ย่าตายาย ยังไหมไม่มีเหลือตาย นี่แหละมรณังเมภวิสติให้กรองดู สิ่งใกล้ๆที่มันตายให้เห็น พ่อแม่ของเราตายให้เห็น พี่น้องตายให้เห็น พี่ป้าน้าอา ตายให้เห็น แล้วยังเหลือแต่เราลมหายใจเข้าออกรีบภาวนาแหละมัน ลมเข้าก็กำหนดได้นี่แหละที่ตาย ลมออกก็กำหนดให้ได้ว่านี่แหละเป็นที่ตาย มรณะมรณังความตายอยู่ที่นี่ อยู่ที่จิตใจผู้ได้ยินได้ฟังอยู่นี่แหละ ธาตุดินมันจะตายธาตุน้ำมันตายธาตุไฟมันตายธาตุลมมันตาย มันไม่ว่าดอกจิตใจนี่เป็นผู้ว่า เมื่อใจจิตใจไม่ว่า อะไรมันจะว่าดินมันว่าเป็นไหม น้ำมันพูดได้ว่าได้ไหมน้ำมันก็ไม่ว่าไฟเขาก็ไม่ว่าลมเขาก็ไม่ว่า จิตใจมนุษย์ที่ยึดมั่นถือมั่นในรูปในนามในหน้าในตาในตัวในตน ในเราในของของเรานี่ต่างหากมันเป็นทุกข์เป็นร้อนอยู่ในใจ ล้อมด้วยราคะกินาไฟคือราคะ ร้อนด้วยโทสกินาไฟคือโทสะ ร้อนด้วยโมหกินาไฟคือโมหะ ลมหลงมัวเมาร้อนอยู่ละอุอยู่ในหัวใจ จงเป็นผู้ภาวนาเพียรเพ่งอยู่ในดวงจิตดวงใจที่ไม่ยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งทั้งหลาย อย่าไปยึดสิ่งใดถือสิ่งใด เขาสรรเสริญเยินยอก็เป็นธรรมของโลก ถ้าไปยึดเข้าก็เป็นทุกข์เป็นร้อน เขาติเตียนนินทาว่าร้ายป้ายสี ไปยึดเข้าก็เป็นทุกข์เป็นร้อน ไม่ยึดทุกข์มันก็ดับไป ดีใจก็ดับไปเสียใจก็ดับไป คำว่าดับไปคือจิตใจไม่ไปสำคัญมั่นหมายในสิ่งเหล่านั้น สิ่งทั้งหลายมันก็เกิดดับเป็นธรรมดาของโลกของวัฏฏะอยู่อย่างนี้แหละ เราไม่มาเกิดคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายก็เกิดดับเกิดตายอย่างนี้แหละ เมื่อเรามาเกิดมาเห็นเข้ามันก็เกิดตายอยู่อย่างเก่า พระพุทธเจ้าจะดับขันธ์เข้าสู่นฤพานแล้วก็ตาม มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายก็เกิดตายอยู่อย่างนี้ ตราบใดโลกนี้ยังมีผืนแผ่นดินท้องฟ้าอากาศ มีดินน้ำไฟลม คนสัตว์ก็เกิดตายอย่างนี้แหละ จงดูจงเห็นจงรู้ในจิตใจของตัวเองเดี๋ยวนี้ขณะนี้ให้ได้ แล้วจิตใจจะได้เย็นสบายเป็นสุขไม่ทุกข์ร้อนกับสิ่งใดๆจะแจ้งจิตแจ้งใจว่าพุทโธอยู่ที่นี้พุทโธอยู่ที่นี้ธัมโมอยู่ที่นี้ สังโฆอยู่ที่นี้ อยู่ที่จิตใจอยู่ที่กายวาจาจิตของตัวเองนี่แหละ เมื่อพากายวาจาจิตของตนทำบาปบาปมันก็อยู่ที่นี้ พาทำบุญมันก็เป็นบุญอยู่ที่กายวาจาจิตนี้ ไม่ได้มีอยู่ในที่อื่น จงรวบรวมกำลังจิตกำลังใจของ ตัวเองให้มีพละกำลัง ตั้งมั่นในสมาธิภาวนาเอาจริงเอาจังเสียที จึงจะได้ความรู้ความฉลาดความสามารถอาถรรพ์ ในการที่จะฆ่ากิเลสให้ตายคลายกิเลสให้ออก ไม่ให้มันวุ่นวายมัวเมามืดมน วุ่นวายอยู่ในวัฏสงสารอีกต่อไป จงพากันตั้งใจปฏิบัติภาวนา ไม่ให้ขาดสติจงมีสติอยู่ทุกกระเบียดนิ้วทุกเวลา สติคือความระลึกได้ สมาธิคือจิตตั้งมั่นลงไป ปัญญาคือความรอบรู้ในกองสังขาร จิตตั้งมั่นลงไปปัญญาความรู้แจ้งแสงสว่าง ก็มีอยู่ในจิตใจของผู้ปฏิบัตินี้เอง เหตุนั้นจงรวบรวมกำลังความสามารถอาถรรพ์ในจิตใจของตนของตน ให้เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวอยู่ภายในจิตใจเดี๋ยวนี้ขณะนี้ให้ได้ เมื่อว่าพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำ นำไปประพฤติปฏิบัติ จนรู้แจ้งเห็นจริงด้วยปัญญาอันชอบ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง